สุดยอดมากเลยนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณจากใจจริงครับ
วันนี้ในนามของสำนักงานพื้นที่พิเศษเจ็ดเนี่ยภูมิใจแล้วก็ ชื่นชมพี่ทั้งสองที่มาออกกำลังกาย ถึงแม้ว่าจะมี เรียกอายุที่ที่เยอะ
ครับผม
แต่สุขภาพยังแข็งแรง ก็ให้พูดถึงความประทับใจที่มาในทริปนี้สักหน่อยว่าที่เราจัดเป็นสามรอบเนี่ย มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม
เชิญก่อนเลย
ยอมรับเลยครับว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ผมไปมางานมาเยอะพอสมควร ที่นี่เนี่ยให้การต้อนรับดี อาหารการกินดีนะครับผมฮะมาแชลเอยเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยก็ให้การต้อนรับดีมากเลย ยอมรับว่าประทับใจมากเลยครับผม
ยินดีมากครับงานชิ้นนี้จัดได้ดีมากนะครับ
ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะ ประทับใจ ตั้งแต่ stage หนึ่ง สอง สาม
แล้วก็โดยเฉพาะในเข้าใจอยู่ในช่วงโรคระบาดที่ซับซากกันอยู่ แต่เท่าที่ผมดูนะฮะ ก็คือมีการป้องกันเป็นอย่างดี
สนุกมากครับ แล้วก็เหนื่อยมากเลยครับ แต่ก็ประทับใจครับ สนุกมาก เหนื่อยด้วยครับ
ทั้ง stage หนึ่ง สอง สาม ผมเองก็มาทั้งสาม stage นะครับ ก็สนุกมากเรื่องอาหารการกินเต็มที่นะครับ มาแชลดูแลกันเป็นอย่างดี
ความรู้สึกเป็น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 เกียรติอย่างยิ่งครับ สนุกมากเป็นเป็นอะไรที่ ที่หาไม่ค่อยได้ได้มีแบบนี้อีกแล้วครับ
มีความอบอุ่นทุกครั้งที่ได้มาปั่นกับทีมงานนี้
ช่วยเหลือชุมชนมากระจายรายได้ให้กับชุมชนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ
อยากให้มาปั่นกันทุกๆคนเลยครับ
ขอให้จัดงานอย่างนี้อีก
ขอให้จัดบ่อยๆนะคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ขอให้จัดใหม่นะครับ อนาคตจะได้มาใหม่ครับ
ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย